สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ De Bethune นะครับนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งซึ่ง เราอาจจะได้มีโอกาสได้เห็นเนี่ยไม่บ่อยนักเท่าไหร่นะครับ วันนี้คุยถึงเรื่องแปลกๆนะครับ บางอย่างส่วนที่เป็น patented ส่วนหนึ่งด้วยของ De Bethune ซึ่งสำคัญมากนะครับ แล้วก็ amazing มากเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ shock assistant ครับ เราพูดถึงเรื่องนี้เราพูดถึง shock up แบบรถยนต์นะครับเราคุยเรื่องนี้กันมากับหลาย ๆ แบรนด์แล้ว แต่ว่า De Bethune เนี่ยเขามี patented ในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ หลังเครื่องนะครับของ caliber แต่ละเรือนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน รูปแบบของเขาเนี่ยก็คือการที่ใช้ชิ้นงานนะครับชิ้นหนึ่งนะครับ ประกบอยู่กับด้านหลังเครื่องนะครับ แล้วก็คอยกด bridge ซึ่งติดตั้ง balance wheel ไว้นะครับ จะเห็นว่าจุด balance wheel อยู่ตรงกลาง มี bridge คั่น แล้วก็มีชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าสปริง เป็นตัวกดดันไว้ โดยมีจุด absorb อยู่เล็กน้อยนะครับ เมื่อเกิดการ resistance ของ shocking ขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ แล้วก็คอยกด bridge ตัวนี้ไว้นะครับ ให้อยู่คงอยู่กับที่นะครับ ดูอีก caliber หนึ่งนะครับ อีก caliber หนึ่งก็มีรูปแบบเดียวกัน บน caliber เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยู่ด้านข้างครับ ด้านข้างที่เห็นนี้ ถ้าเกิดว่าส่องไปในรายละเอียดเนี่ย จะเห็นเลยว่าตัวสปริงที่ว่าเนี่ย กดทับอยู่กับทับทิมนะครับ สีแดงๆจะเห็นชัดเลยนะครับ กดทับอยู่นะครับ และชิ้นสีน้ำเงินที่เราเห็นเป็น bridge ของเรือนนี้เนี่ยก็เป็นไทเทเนียมนะครับ ซึ่งถูกเผามาด้วยความร้อนจนกระทั่งให้สีเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่ก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ patent ของ De Bethune ซึ่งมีอีกหลายจุดเลยนะครับ ถ้ามีเวลาว่างๆ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆคุยทีละจุด รับรองว่าแต่ละจุดเนี่ย Amazing มาก แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยสนใจแล้วก็ตื่นขึ้นมาดู De Bethune อย่างแน่นอนเลยครับ